แบบทดสอบหลักภาษาไทย ป สี่ เรื่องชนิดของคำ สำหรับแบบทดสอบ ป สี่ เรื่องชนิดของคำ ก็จะประกอบไปด้วย คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์ ในแบบทดสอบชนิดของคำเรื่องแรกก็คือแบบทดสอบเรื่องคำนาม มาดูในตอนที่หนึ่งกันนะคะ ตอนที่หนึ่งบอกว่า จงทำเครื่องหมายกากบาททับหน้าข้อความที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว ข้อหนึ่ง ข้อใดคือความหมายของคำนาม กอไก่ เป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายคำต่างๆ ขอไข่ เป็นคำที่ใช้แสดงความรู้สึกของคน สัตว์ คอควาย เป็นคำที่ใช้แทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ งองู เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ ตอบ ข้ององู เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ ข้อสอง คำนามที่ขีดเส้นใต้ในข้อใด ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค กอไก่ บรรจงเขียนจดหมาย ขอไข่ แมวกำลังกัดหนู คอควาย คนร้ายขโมยทรัพย์สิน งองู เช้าวันจันทร์ฉันไปโรงเรียน ตอบ ข้อคอควาย คนร้ายขโมยทรัพย์สิน คำที่ขีดเส้นใต้คำนามคือคำว่าทรัพย์สิน ทรัพย์สินเป็นผู้ถูกกระทำ เพราะฉะนั้นทรัพย์สินต้องทำหน้าที่เป็นกรรมไม่ใช่ประธานของประโยค ข้อสาม คำนามแบ่งออกเป็นกี่ชนิด กอไก่ สี่ชนิด ขอไข่ ห้าชนิด คอควาย หกชนิด งองู เจ็ดชนิด ตอบข้อขอไข่ ห้าชนิด ประกอบไปด้วย สามานยนาม วิสามานยนาม อาการนาม สมุหนาม และลักษณนาม ข้อสี่ คำนามที่ใช้บอกลักษณะรูปร่าง ขนาด หรือปริมาณของนาม คือคำนามประเภทใด กอไก่ วิสามานยนาม ขอไข่ สมุหนาม คอควาย ลักษณนาม งองู อาการนาม ตอบข้อคอควาย ลักษณะนาม ข้อห้า ข้อใดคือคำนามทั่วไป กอไก่ สามานยนาม ขอไข่ วิสามานยนาม คอควาย ลักษณะนาม งองู สมุหนาม ตอบข้อกอไก่ สามานยนาม ข้อหก สุนัขหนึ่งตัว คำว่าตัวเป็นคำนามชนิดใด กอไก่ สามานยนาม ขอไข่ ลักษณะนาม คอควาย สมุหนาม งองู อาการนาม ตอบข้อขอไข่ ลักษณะนาม คำว่าตัวใช้ตามหลังคำนาม คือใช้บอกจำนวนของนามว่ามีหนึ่งตัว ข้อเจ็ด เด็กๆต้องรักการเรียน คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำนามชนิดใด กอไก่ สามานยนาม ขอไข่ ลักษณะนาม คอควาย อาการนาม งองู วิสามานยนาม ตอบข้อคอควาย อาการนาม คำว่าการเป็นคำนามที่อยู่ในกลุ่มอาการนาม ใช้นำหน้าคำว่าเรียนคือคำกริยา การกับเรียนรวมกันแล้วเป็นการเรียน เปลี่ยนคำกริยาให้เป็นคำนาม เรียกว่าอาการนาม ข้อแปด คุณป้าสมทรง เป็นคำนามชนิดใด กอไก่ สามานยนาม ขอไข่ ลักษณะนาม คอควาย อาการนาม งองู วิสามานยนาม ตอบข้ององู วิสามานยนาม เป็นนามที่ใช้ชี้เฉพาะ เจาะจง คือคุณป้าคนนี้ชื่อสมทรง ข้อเก้า ข้อใดใช้ลักษณนามว่าเล่มทั้งหมด กอไก่ หนังสือ สมุด เกวียน ขอไข่ เทียนไข ปากกา กรรไกร คอควาย ช้อน ตำรา ดินสอ งองู มีด กระเป๋า ไม้บรรทัด ตอบข้อกอไก่ หนังสือ สมุด เกวียน ใช้ลักษณนามว่าเล่ม ข้อสิบ ชักแม่น้ำทั้งห้า คำใดคือสามานยนาม กอไก่ แม่น้ำ ขอไข่ ชัก คอควาย ทั้ง งองู ห้า ตอบข้อกอไก่ คำว่าแม่น้ำเป็นคำสามานยนามที่ไม่เจาะจงหรือเรียกว่านามทั่วไป ไม่ได้บอกว่าแม่น้ำชื่ออะไร แม่น้ำสายไหน เรื่องคำนามตอนที่สอง ให้แยกประเภทของคำนามต่อไปนี้ที่ถูกต้อง คำนามที่กำหนดให้ได้แก่ สามัญนาม วิสามัญนาม ลักษณนาม สามัญนามก็คือ เป็นนามทั่วไปที่ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจง ส่วนวิสามัญนามเป็นนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงว่า มีสิ่งนี้สิ่งเดียว มีเพียงที่เดียว มีเพียงคนเดียว และลักษณนามเป็นนามที่ใช้บอกลักษณะของนาม บอกขนาด บอกจำนวน บอกรูปร่าง มักจะอยู่ตามหลังคำนาม ประเภทที่หนึ่งคือสามัญนามได้แก่คำว่า สนามเด็กเล่น ปากกา ห้างสรรพสินค้า ฟุตบอล เชือก โรงแรม แมว ถังน้ำ ตู้เย็น วิสามัญนาม นามที่ชี้เฉพาะเจาะจง ได้แก่คำว่า จังหวัดภูเก็ต วัดสุทัศน์ เกาะเกร็ด เด็กชายสุพัฒน์ ครูอนงค์ สมศรี ลำไย ปลากะพง และลักษณนาม นามที่ใช้บอกลักษณะของนาม ได้แก่คำว่า คัน ก้อน หลัง ด้าม คู่ อัน เล่ม บาน แบบทดสอบคำนามตอนที่สาม ให้เติมคำว่าความหรือการนำหน้าคำที่กำหนดให้เพื่อเปลี่ยนให้เป็นอาการและนาม ข้อหนึ่ง ได้แก่คำว่าการ การทำงาน ข้อสอง คำว่าการ การร้องไห้ ข้อสาม คำว่าความ ความดี ข้อสี่ คำว่าการ การขับขี่ ข้อห้า คำว่าความ ความงาม ข้อหก คำว่าการ การวิ่ง ข้อเจ็ด คำว่าความ ความในใจ ข้อแปด คำว่าความ ความหนุ่มสาว ข้อเก้า คำว่าการ การแบก ข้อสิบ คำว่าความ ความรำคาญ ข้อสิบเอ็ด คำว่าความ ความแค้น ข้อสิบสอง คำว่าการ การร่ายรำ ข้อสิบสาม คำว่าการ การงาน ข้อสิบสี่ คำว่าความ ความหิว และข้อสิบห้า คำว่าความ ความสบาย ตอนที่สี่ ให้เติมลักษณนามลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ได้แก่คำว่า ช้างสองเชือก วัวสองตัว เป็ดหนึ่งตัว มะนาวห้าลูก เกวียนหนึ่งเล่ม กรรไกรสองเล่ม พระสงฆ์เก้ารูป เปียโนหนึ่งหลัง ไข่ไก่ห้าฟอง จานสามใบ รถสองคัน ช้อนเจ็ดคัน พระพุทธรูปสามองค์ แหหนึ่งปาก มีดสามเล่ม กระดาษสี่แผ่น แสตมป์สองดวง ซอหนึ่งสาย ประตูสองบาน หนังสือสองเล่ม แบบทดสอบคำนามในตอนที่ห้า ให้นักเรียนเลือกคำนามบอกหมวดหมู่ที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง คำนามที่บอกหมวดหมู่เรียกชื่อว่าสมุหนาม สมุหนามเป็นนามที่ใช้นำหน้าคำนามหรือนำหน้าประโยค ข้อหนึ่ง ใช้คำว่าฝูง จะได้ประโยคว่า ฝูงนกนางนวลบินย้ายถิ่น ข้อสอง คือคำว่ากลุ่ม จะได้คำว่า กลุ่มคนเริ่มทยอยกันกลับบ้าน ข้อสาม ใช้คำว่ากอง ได้ประโยคว่า กองทหารรักษาการอยู่ตลอดทั้งวัน ข้อสี่ คือคำว่าหมู่ ได้ประโยคว่า หมู่ลูกเสือเข้าฐานผจญภัย ข้อห้า ใช้คำว่าคณะ จะได้ประโยคว่า คณะศิลปินแห่งชาติถ่ายภาพร่วมกัน